วิถีช่าง
เขาทำรุ่นใหม่แล้วเครื่องอ่ะเขาไม่เอาแล้วรุ่นนี้
มีแมวแล้วเหรอ
เออเขาไม่ทำกันแล้วรุ่นเนี้ยเขาทำรุ่นใหม่ๆนนเขาไม่ดูหรอกเออ
ทำเหมือนกันนะ
ทำมากันหละ
เออไม่ทำมีแต่เราเนี่ยทำเพราะเพราะจังบริษัทเรา
อ๋อ
ทำอยู่
ช่วงนี้ต้องถอด ถอดออกเลย
<laughs>
ทำก็ทำ
ช่างอย่างนะ
เพราะว่า
สอนมลายนต์
สอนกัน ช่างสอนบรรลัยยนต์
ช่างอะไรนะครับช่างช่างสอนครับ
สายญาติ
เบอร์เท่าไหร่
สายยาไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยช่างสอนมลายนต์
สามสิบสองบ่ สามสอง สี่ ถอดออกรถยังเบอร์เท่าไหร่สิบเจ็ดเลย นะฮะ
เอาเรียกสาวเรียกนู้น
สายแล้ว
สาวมาต้องเรียกก่อนนี่
ไหน
ไปแล้วลงรถไปแล้ว
พูดดังนะมันเข้า
ไปล่ะ
YouTube ป่ะเนี่ย
ใครก็ไม่รู้ไม่ค่อยรู้จักหรอก คนที่ไหนก็ไม่รู้
มานี่เก็บหนีทุกคนนะ
นานโอ้ยจะเซ็นเซอร์แล้วเนี่ย
เบอร์อะไรไม่นี่เบอร์สิบเจ็ดดีอ่ะเจ็ดที่หกถึงไม่มี
หยิบมาผิดด้วยลืมไปว่าหายลืมไปโทษทีครับโทษที
เออ มันจะลบไหมเนี่ยคลิปเนี้ย
เฮ้ย
เออทำหยาบเยอะเกินนะ
เตรียมนี้แหละมาพาเปลี่ยน
ไม่ผ่าน
เบอร์อะไรเนี่ยหัวหน้า
โอ้ย
สามสิบเท่าไหร่เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ย
สามสอง สามสอง
แล้วไอ้ YouTube ติดเหลืองอีก
สามสิบสองนะ
เขาสั่งปิดเลย
เบอร์อะไร สามสิบมั้ง
ไอ้ค่ายนี้หน้านี้มาสั่งปิดหมด
เออสอง พูดลามก
ลามก ไม่ได้เรื่อง
อนาจาร
เป็นตั้งทีมงานป่ะเราบอก
ไม่เป็นไร เขาอนุโลมให้ เนี่ย
ถอดหัวฉีดออกก่อนจะเอาหัวฉีดไปทำก่อน
อืม
เอาฝาไปทำนะ
นี่ทองแล้วมั้งมันจะค้างหัวฉีด
ก็ต้องถอดออกนะถอดออก
ทำ ไหนเบอร์สิบสอง
ออกหายใจ
ก็ยังใส่อยู่นะ
สองสิบสามอยู่ไหนสิบสองสิบสองอยู่ไหน สิบสองมั้งอยู่ตัว นี่ยัง
ต้องเอาไอ้นี่มาลงด้วยนี่
เฮ้ยสามสิบมั้งเนี่ย
สามสิบไหน
สองนะ
โดยช่างหมี
ช่างหมีวลัยยนต์ย้ายมาอยู่กับผมอ่ะ ย้ายมาอยู่กับสอนวลัยยนต์แล้ว
เอ้ยไม่ใช่ช่างหมี เอฟ ซี ฉายาเขาอ่ะ
เอ้า ออกไหมล่ะ
ใช่ไหมเสีย
นะ
ใช่ไหมเสียช่างหมี
ช่วยปั่นหน่อยเออ
สั่งสั่งประเกียนชุดใหญ่เลย
ช่างหมี เอฟซี
ช่วยปั่นหน่อยนั่นแหละ
เป็นฝาชุดใหญ่เลย
เบอร์อะไรน็อตฝาเบอร์สิบเจ็ด
โอ้ช่างเราไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ย หากหมา
รุ่น รุ่นนี้ไม่ต้องลองประกอบเสร็จยกใส่เลย
ลองให้ดูหน่อยนะ
ขอยกเครื่องใหม่เลยเนี่ยในร้านนี้
เออ นี่เอาคือพี่จักรคือเสร็จแล้วใช่ปะ เบ็ดเสร็จแล้วครับห้าหมื่น
กิตติยนต์ชลบุรี
โอ้ยต้องล้างใหม่หมดแล้วเลอะ
เอ้ยหมด
กัน
อ่ะลงล่างดีกว่าลูกนี่ ใส่นี่มาเลย ติดอะไรไว้ปั๊มมาหนีบ้างนะ
ร้อนรูดวะ
ทำมาเป็น
แห้งดีนะ
ร้อยเครื่องเลย
รูดเบิดวะ
รูดเบิด มองหางกระแหก
อะไรวะเนี่ยเบอร์สิบ
แหวนเสียไปไหนวะ
เบอร์สิบเบอร์สิบ
มาดีๆนะแหวนให้เลย
ไว้ถ้าหน่อยโคตรจบที่ห้องไม่มีเลยเหรอ จิงจกอ่ะ
นี่ปิ๊บปั๊บ
ตกลงไงเนี่ยหัวหน้าหรือคางอย่างนี้
อืม
มันมันโดนอะไร
เลยไม่ถอดแล้ว
ก็ถอดนั่นแหละมัน
มันหมุนเครื่องไม่ไป
นี่เสีย
เราต้องรื้อเครื่องท่อน
จิ้งจกก็ไม่มีมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เราเลยครึ่งท่อนก่อน
ใช่ ไม่งั้นไม่ออก
วาย
รื้อเครื่องท่อนแล้วก็หมุน ให้มัน อันนี้มันติดหัวชงหัวฉีดติดแรงอัดไง มันก็เลยหมุนไม่ไปเลยเครื่อง
ใช่
ถ้าเกิดมันมีแต่ลูกสูบเฉยๆมันก็ เผลอๆเราแบตมาคีบเลย เลยเนี่ย
อ่า
เออ
ตามการวิเคราะห์
ยกเครื่องใหม่เลยเปล่า
ของช่างสอนบันไดยนต์
โอ้แม่งบวมเป็นลูกมะนาวเลยหัวหน้าเอ้ย
ถ้าเรารื้อเครื่องท่อนเนี่ย
อ่า
เอาไดมาใส่เนี่ยสตาร์ทนี่ฟิวบเลยเนี่ย
นี่ต้องลาแล้วเนี่ย
แล้วก็ประกอบ
นี่ต้องลา
เครื่อง
คืนนะ
แล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเขารื้อเครื่องท่อนนะนะ
อ่า
ตามที่เคยทำมานะ
ตามที่ได้ร่ำเรียนมา
ตามที่ได้ร่ำเรียนมา
ตามทฤษฎีไหม
แต่เป็นศิษย์ที่ล้างครูแล้ว
ได้
สอนนะเด้ให้ ตักรถตะแคงไว้ให้ลูกพี่เอาอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ไอใส่แท็กนี่ระวังนะมีปัญหาเยอะ
อืมเอากันแล้วฆ่ากันแล้ว ไม่น่ามันดีว่าฆ่ากันแล้วสอนเดินมาวันนี้ สอนสอนฆ่ากัน ใส่แท็ก
โอ้มันใส่
ไม่ธรรมดานะใส่แท็ก
ยากนะหัวหน้า ไม่ง่ายนะ
สำหรับเราอ่ะไม่ยากหรอก ใส่แท็กกัน
มีสาระนะเนี่ย
น็อตเหลือ เอาน็อตเหลือทิ้งไป
ใส่กระเป๋าไว้
น็อตเหลือ
เหลือก็ใส่ไว้ในเครื่องก็ได้ครับไม่เป็นไร
ฝรั่งมันชอบทำเกินน็อตนะ คนเราอ่ะมัน
เอามันก็ต้องมีสแปร์มาไว้บ้างก็
ฝรั่งมันทำเกินแต่คนไทยมีแต่หาเพิ่ม
เออ
เดี๋ยวหาน็อตเก่ามาทิ้งไว้สี่สี่ห้าตัวเนี่ยหาไตหาเลย
อืม มันตรงไหนวะเลยจี
แจ้ง
ไม่ยืดหรอกนะ
เดี๋ยวนะ
แต่ว่ารถปิกอัพผมก่อนยืดแม่งน็อตยืดเลยนะ
นะ ยืดตัวโหนไอ
ขันยืดเลย
ขันแล้วก็โหนไปด้วยนะมันก็บิดไปเรื่อยไง
ใส่
จิ้ม
หมดหรือยัง
ยัน
ออกมาแล้ว จะแรงมาดิ
หัวหน้าไม่
เคาะหน่อยดิโป๊ะโป๊ะหน่อยดิ
ปั๊มน้ำไม่เกี่ยวนะสอน
ปั๊มน้ำ
เดี๋ยวไหม
เกี่ยวไหม ปั๊มน้ำเกี่ยวไหม ติดเปล่า
เดี๋ยวไหมปั๊มน้ำดูดิ
มีน็อตนะ
มีเนาะ เออเออ
น็อตนั่นเนี่ย
เออเออ
เอาออกก่อน
ปั๊มน้ำมันรู้สึกว่ามันขึ้นมาอยู่นะ
เอาปั๊มน้ำออกก่อน
เออ
เอาเบอร์สิบสองขันปั๊มน้ำออกก่อนสิ
อ่าสิบสองนะ กี่แล้วนะ
รู้สึกว่ามันสิติดกับฝาอยู่นะสอน
ยืดน่าแล้ว
เอานี่เอาก่อน เดี๋ยวนะวัน สิบ
ติดในเก๊ะนู่นพี่
พี่หมีไม่ถอดออกให้มันเสร็จเลยเหรอ
ห่วย
เอามือใช้มือเอาอันนั้นนะ
สิบสี่เดี๋ยวนี่
อืมใช้มือ เนี่ยบีบหมดแล้วเนี่ย
ได้ละสิบสี่อ่ะ
เอาเบอร์สิบใครมุลมุลเล่นะ จะได้คลายง่ายๆนะ เบอร์สิบ
หัวหน้าทอมมา
อืม
ทอมมาทอม
มาหาตัวนี้ป่ะ รอนะนี่สั่งเป็นไรบ้าง
กลัวเล็บเน่า
เฮ้ย
หายามาไว้ดิ กลัวเล็บเน่า
ได้หัวหน้าคนไทย
ไม่ติดนี่หว่า ไม่ติดนี่หว่าขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่ติดล็อกฝาหลุดแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวนี้มันติดตัวนี้
อืมติดยางนี่เฉยเอง
เหรอ ไม่ติดนะรุ่นนี้
อืมตัวนี้ไม่ติดก็โอเค
บางรุ่นติดไหมเสีย
ไม่ติดก็ดี
ติดหรอก
บางรุ่นไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดก็โอเค
ติดหรอก
บางรุ่นนะ
เราก็ต้องเอาออกอยู่เหมือนเดิมมาแหละเพราะว่าต้องส่งไปลงกลึงเหมือนเดิม
เอาออกกันดิ
เออ รื้อหมดอยู่ดีใช่
ไม่ครับ
หรือหมดอยู่ดี
นี่ใช้มือบีบเลยเนี่ยพี่เหมีย เปลี่ยนหมดนะข้อยางสอน
เปลี่ยนหมดเลยครับ
อย่างกันแตกกันแตก
โอ้ย
อย่าเอาไปไว้ที่มันทีหลัง
มีดปาด
เขาสั่งเปลี่ยนหมดเราก็ต้องเปลี่ยนหมดเหรอเขาว่าเราอีก
อะไรอ่ะ
เปลี่ยนหมด
ใช้รวงแบนดีกว่าพี่หมี
ไอ้ ก็เกี่ยวเลยเนี่ยเกี่ยวหูยกเครื่องออกเลย
ติด แจกติดไหม
ฮะ
แจกติดไหม
เออ
เสียเวลาหัวหน้านี่
เดี๋ยวได้อยู่
อืมออกไหมล่ะ
เอางั้นนั้นเลยเหรออันนี้ได้อยู่
ออกแล้วจะพี่ศักดิ์
ได้อยู่นี่ ได้อยู่นี่
ตัดแม่มออกหรือยังหรอ
อืมเสียเวลาเขาบอกเขาเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนอยู่แล้วใช่เหรอ
เอาให้มันเป็นสภาพน้อย
เปลี่ยนกันนี้แล้ว
ได้อยู่นี่
ระวังงัด
ได้ได้ได้ยก
เข้ามือตัวเองไง
เอาเดี๋ยวค่อยเอามาเข้า
อ้าวยกขวาคนละมือ
นะ
เคาะอีกว่า
อุ้ย
นี
โอ้
่
โอ้แน่นอนว่ะ
เปลี่ยนใหม่เนี่ยเนาะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยน
ล้อน้ำ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนรถเดี๋ยวได้รื้อแล้วยังไงก็เปลี่ยน
รอ
เพราะว่า
รออีกสามสามวัน
เอา สอน
เอา
ออกมานี่ช่วยกัน
ไปยกอะไรข้างล่างวะ
หูมันมีนั่นน่ะ
ยกหูลูก
เอาเนี่ยหู
เออช่วยกัน
ไปทางไหนเนี่ยเอานัดกันยัง
เอาเอาซ้ายไป
เอาหนึ่งสอง
มาออกมานี่
ซ้ายไปขวา ไปทางนู้นอ้าว
เออช่วยกันช่วยกันลูก
คือกักอยู่นั่นน่ะนะ
อืมสองมือ
เอามาเกียนฝาอยู่ไหนวะ มาเกียนติดกับฝาเปล่า หงายหงายขึ้นนะลูก
เกณฑ์ขวาอยู่นั่นแหละ
ผิด
บ่มี
ที่ไหนแล้วไม่มีที่
ฮะ
เครื่องอะไรมีดิไปเกณฑ์ขวา
ชาร์ปติดนี่หว่า
เฮ้ยเครื่องอะไรไม่มีมากิน
มี มีนะติดอยู่นี่
ชาร์ปติดนี่หว่า
เออพี่กา
อืม
โอ้ย
มันเกล็ดละลายหมดแล้ว
อืม
สู้วันนี้ยัง ไม่เป็นรอยเนาะ
อืมใช้ได้ไหมข้างหน้า
ยังยังยัง
แสดงว่าชาร์ปนี่ชาร์ปชาร์ป
ชาร์ปละลายเนี่ย
อืม
มันรู้สูบใช้ได้บ่
นี่เครื่องไง
ลูกสูบใช้ได้อยู่เนี่ย
สูบไม่ติดนะ
ไม่ติด
ไม่เป็นรอยนี่หว่า
ไปไหนกัน
ไม่เป็นรอยเลยเนี่ย
อ๋อวางโดนจับ
เงาเลยนะ
เงาวับเงาวับจับตา
นะมึงอ่ะแก้ด้วยนะ
เอาลองงัดดูบ่นี่
เหมือนมันทำมาใหม่ด้วยเนี่ย
เป็นรถตักไม่ใช่รถดัน
อ้าวทีนี้จะหมุนไปไหนอ่ะ
เนี่ยเหมือนมันทำมาใหม่ด้วยเนี่ย
เองอะไรแจกโดนแจกหลอกกันเลย
พี่วิทย์ดูโมเดลทีเดียวพี่วิทย์รู้เลยอ่ะว่าไม่ใช่บูลโดเซอร์
เออ
รู้เลยว่ามันเป็นรถรถอะไร
รถตักสีขาว เป็นคาเรีย โรเดอร์
พี่ก็บ่นเฮ้ย ขนาดเอาสูบออกแล้วนะ
มาใส่ถุงไหม
อืม
โอ้น้ำเข้าฝาสูบเอง
ลูกติด
หมุนย้อนลองดูนะ ย้อนออก
ย้อนมันออกอะเด็
ล้อย้อนล้อออกอีกดิ
เอาหมุน